โอเคนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ นี้อยู่ใน ROV นะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำการเปิด หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับสำหรับเครื่องที่เปิดไม่ได้นะครับ เครื่องไหนที่เปิดไม่ได้ ก็ดูคลิปนี้จนจบนะครับ ก็คือเปิดได้แน่นอนนะครับ คิดว่านะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ ไป ขั้นแรกนะครับทุกคนให้เราเข้ามาที่แอป Garena Support นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ข้างล่างนะครับ พอเข้ามานะครับมันก็จะมีภาษาอังกฤษพูดอะไรก็ไม่รู้นะ เราก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ เรากด Allow ไปนะครับ แล้วกดกดแล้วกดปุ่มสีฟ้าไปนะครับ ก็คือข้างล่างนะครับ สีเขียวๆข้างล่างนะครับ อันแรกนะครับ Unlock หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ ส่วนอันที่สองนะครับ Unlock เอช ดี อันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับ ส่วนอันที่สามนะครับ Restore นะครับ คือผมลองกดไปแล้วนะครับ ก็คือเข้าเกมไม่ได้นะครับ เออ ก็แนะนำนะครับ ทุกคนอย่าไปกดนะครับ ก็คือต้องโหลดใหม่นะครับ ถ้ากด ก็โอเคนะครับ มาเข้าเรื่องนะครับ ส่วนวิธีการทำนะครับ ก็กดไปที่สีเขียวนะครับ Unlock หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ พอกดมาเราก็รอมันประมวลผลสักแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่นานนะครับ โอเคนะครับ ถ้ามันขึ้นสีเขียวก็คือแสดงว่ามือถือเรารองรับนะครับ แต่ผมคิดว่ามันก็น่าจะเปิดได้ทุกเครื่องนะครับ
Okay.
โอเคนะครับ พอเราเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดคำว่า Open the Game ไปนะครับ สีฟ้าๆนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้มาอยู่ในหน้าเริ่มเกมกันอีกหนึ่งรอบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการตั้งค่านะครับว่ามีอะไรเพิ่มมาหรือเปล่านี่นะครับโหมดเฟรมเรทสูงนะครับ คือเรากดเปิดไปนะครับ แต่ของผมมันเปิดมาให้เลยนะครับ ก็โอเคนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราไปลอง test กันดีกว่านะครับว่า frame rate มันจะนิ่งไหมมันจะ drop ไหมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในตัวเกมกันดีกว่านะครับ ไป โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในตัวเกมแล้วนะครับ คือสังเกต เอฟ พี เอส ตอนนี้ไว้ให้ดีนะครับ มันจะแช่อยู่ที่ ห้าสิบเก้า ใช่ไหมครับ โอเคนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมก็คือ ก็คือผมปรับภาพสูงสุดด้วยนะครับ จะได้ดูนะครับว่ามันลื่นไหมนะครับ บอกเลยโทรศัพท์ผมไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ อยู่ในระดับกลางๆนะครับ ฮีโร่ที่จะเล่นก็นาคอสนะครับ เพราะนาคอสเป็นตัวที่ต้องใช้ skill ต่อเนื่องใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่ามันหน่วงมัน lag เนี่ยมันคือยังไงมันก็เล่นไม่ได้นะครับ เล่นยาก ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูช่วงอช่วง fight หน่วงๆหนักๆดีกว่านะครับ โอเคนะครับ โอเคมา มาดิ มาดิโอ้โหโอ้โห อุ้ยตายปะเนี่ย อุ้ย อุ้ยไม่ตาย เอ้าไอ้เหี้ยตาย What? ก็เมื่อกี้ใครได้ดู frame rate หรือเปล่าฮะ ก็คือผมไม่ได้ดูนะครับ ก็ฝากคุณผู้ชมไปดูนะครับว่า frame rate มันแกว่งหรือเปล่านะครับเมื่อกี้ คือแบบ คืออันนี้ตาที่สองนะครับ บอกก่อนนะครับ ก็คือตาแรกนะครับ โปรแกรมอัดแม่งหลุดนะครับ โอ้โห ทีนี้ก็เลย ลอง drop ภาพลงมานะครับ แต่เล่นตาแรกก็คือลื่นนะครับลื่นคือแบบลื่นอะ ลื่นเลยอะนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าในคลิปคุณผู้ชมจะ ลื่นขนาดไหนนะครับ โอเคนะครับทุกคน ลับๆในดงหญ้าคอยหาจังหวะแล้วเข้าไป ulti โอ้โห ulti อย่างมั่ว ulti ว้าวโดนแก๊กดูดูเกือบตาย โอ้โห รอบได้ไงนะ ก็เนี่ยนะครับทุกคน จังหวะออจังหวะไฟนี่คือมันก็นิ่งๆนะ คือมันก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ ก็คือเดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่อง ข้อดีข้อเสียก่อนเนาะ ก็คือข้อดีทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละนะครับ ก็คือมันลื่นนะครับ skill มันก็ติดมือนะครับ ส่วนข้อเสียนะครับ ผมขอบอกก่อนเลยก็คือ เรื่องของความร้อนนะครับ ถ้าเกิดคือมันลื่นก็จริงครับ แต่ว่ามันก็ แลกมาด้วยความร้อนนะครับ ทางที่ดีก็คือเล่นหน้าพัดลมครับ หรือไม่ก็เล่นในแอร์นะครับ นะ เล่นในแอร์คืออะไรวะ ก็ นะครับ ส่วนมือถือที่แบบสเปคต่ำจริงๆนะครับ แรมหนึ่งแรมสองอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ คิดว่าก็เล่นได้ครับ แต่ก็ต้องเล่นในห้องห้องแอร์ หน้าพัดลมอะไรอย่างเงี้ยครับ คิดว่า ไหวนะครับ เนี่ยครับ เวลา เข้าไป skill ไปฆ่าไปอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็ติดมือดีนะครับ ก็คือแนะนำครับ แนะนำครับสำหรับคนที่เปิดไม่ได้นะครับก็ อยากให้ลองเปิดมาเล่นนะครับ ประสบการณ์การเล่นจะดีขึ้นเยอะนะครับ คือทุกคนฝีมือเก่งอยู่แล้วนะครับ แต่บางทีอุปกรณ์สื่อสารมันก็ไม่เอื้ออำนวยนะครับ มาดูจังหวะนี้กันบ้างครับ โถจ่าย skill ไปครับ แต่ไม่มีนามา มาแล้ว มาอะไรวะ มานาสู้นะครับ ก็โอ้โหรอเลี้ยวแรง ก็ เนี่ยครับ คือมัน ทำเกมได้ดีนะครับ ดีกว่า คลิปที่แล้วที่ผมเล่น เอนโซ เยอะเลยนะครับ คือมันลื่นๆนะครับ ถึงมานาจะไม่มีก็ฆ่าได้นะครับ คือมันไม่ได้อยู่ที่ฝีมือนะ มันอยู่ที่โทรศัพท์นะครับทุกคน จริงโคตรอวยเลยนะครับ ไม่รู้อวยทำไมนะครับ มีประเด็นอีกแล้ว บวกบ่อยเหลือเกินทีมกู โหย skill ว่าวไปหนึ่งที ulti อุ้ยอุ้ยเกือบตาย โอ้โห เกือบตายอะไรวะ เลือดครึ่งหลอด เนี่ยเนี่ยคือมันก็ลื่นๆ คือมันก็ไม่ lag นะครับ คน ก็เดี๋ยวผมจะบอกอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ลืมพูดไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือ การ drop หรือว่าการหน่วงของเฟรมนะครับ เวลาเล่นๆอยู่ เข้า teamfight อะไรอย่างนี้ ทุกคนอาจบางเครื่องอาจจะ เฟรม drop หรือว่าอะไร drop นะครับ ก็คือ สำหรับมือถือที่แรมน้อยๆ ซี พี ยู ก็ไม่ได้แรงรุนแรงมากขนาดนั้นนะครับ ก็ ถ้า ถ้าสเปคต่ำแบบต่ำจริงๆนะ frame rate ก็จะอยู่ที่ประมาณ เกือบเกือบสี่สิบนะครับนี่อันนี้คือต่ำสุดๆแล้วนะครับ ก็คืออยู่ประมาณเกือบเกือบสี่สิบนะครับ แต่ถ้าเกิดดีขึ้นมาหน่อยก็อาจจะ สี่สิบห้า ห้าสิบนะครับ แต่สำหรับมือถือผมก็ ในระดับกลางนะครับ ก็ยังอยู่ขนาดที่ห้าสิบเก้าเลยนะครับห้าสิบเก้านิ่งๆนะครับ อาจจะมี ลดลงบ้างหรืออะไรบ้างนะครับ ก็นะครับมันก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนในคลิปถ้าทุกคนดูแล้วมันแบบ หน่วงๆนะครับ ก็คือเน็ตผมมันไม่ค่อยดีนะครับ ทุกคน ส่วนหนึ่งก็มาจะ อาจจะมาจากโปรแกรมอัดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรนะครับ หวังว่าทุกคนจะได้คำความรู้จากคลิปนี้ไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ เพื่อประสบการณ์การเล่นเกมที่ดียิ่งขึ้น นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ